สวัสดีครับ มาพ้อผมอีกแล้วครับ jrod รีวิวครับผมมื้อนี้เราต้มไส้ตันนะครับผมเราสิยำไส้ตันกันครับอ่าเราก็มาหั่นก่อนครับเราต้มแล้ว ใส่หม้อไว้ครับผมหั่นพอดีชิ้นครับผม อ่านี่หน้าตาเราหั่นเสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นแนวนี้เราก็ไปตำพริกกันครับผมตำพริกตำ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 ให้มันละเอียดครับผมแล้วเราเอาน้ำไปใส่เครื่องปรุงที่เราปรุงไว้ครับผมตักพริกไปเลยนี่ มักเผ็ดก็ใส่เผ็ดครับผม บีบมะนาวจักหน่อยอุ้ยน้ำลายแตก อ่าคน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 ครับผม อ่าคนเสร็จแล้วเราก็เอา ไส้ตันที่เราต้มครับใส่เลยนะครับผม ใส่เข้าไปคนให้มันเข้ากันครับคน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 รู้สึกว่าเข้ากันแล้วอื้อหือน้ำลายแตก อ่าเอาผักลงไปครับ หอมหอมหัวใหญ่บ่มีครับใส่หอมแขกครับมื้อนี้ อ่าขึ้นฉ่ายครับตั้งโอนะครับบ้านเรา ใส่เข้าไปแล้วก็คนครับคนคนคน อืมกลิ่นแบบ กลิ่นเตะดังคักครับผมอ่ะใส่จานครับผม บ่มีหยังมากมายครับมื้อนี้ใส่จานครับอืมรสแซ่บจิ๊บ อืมสีสันครับ บ่เผ็ดหลายครับมื้อนี้กินแบบเบาๆครับผมบ่เผ็ดมาก อ่านี่เราก็ใส่จานเรียบร้อยแล้วครับเป็นจั่งใดไปเฮ็ดกินกันได้เด้อครับผม